การกลับมาเกิดใหม่ในฐานะเทพแห่งการทำอาหารในญี่ปุ่น chapter 259 บทที่ 259 ปลาในน้ำปลาแปลงร่างเป็นมังกร นี่เป็นครั้งแรกที่เซียวหยวนได้เห็นหลัวเทียนอี้ชื่อของพระนางนั้นโด่งดังมากอยู่แล้ว และนี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้เห็นพระนางจริงๆ คุณเป็นปู่ของอาเฉิงฉันก็ควรเรียกคุณว่าคุณปู่ด้วย ทันทีที่หลัวเทียนอี้พูดจบเหงื่อก็ซึมออกมาที่หน้าผากของเซียวหยวน อย่าได้คิดทำเชียว ไม่สำคัญหรอกฉันไม่แคร์คุณคงกำลังคิดอยู่ว่าทำไมวันนี้ฉันถึงมาตามมาหาคุณ เซียวหยวนพยักหน้าเล็กน้อยแม้ว่าเซียวหยวนจะยอมรับการลี้ภัยจากจักรพรรดินีหลังจากกลับมายังโลกแห่งอาหารแล้ว แต่นี่เป็นครั้งแรกที่เซียวหยวนได้เห็นจักรพรรดินีแห่งพันธมิตรเชฟมังกร เป็นเรื่องปกติที่จะคิดในใจว่าอีกฝ่ายกำลังตามมาหาตัวเองเพื่ออะไรกันแน่ ตอนนี้อาเฉิงมีกำลังเทียบเท่าหลินแล้ว ดวงตาของเซียวหยวนเบิกกว้างขึ้นทันทีเมื่อมองไปที่หลัวเทียนอีตรงหน้า ข้าไม่ได้ล้อเล่นนะพลังของเฉิงนั้นแข็งแกร่งจริงๆหัวหน้าจินยี่เว่ยของข้าอยู่ส่วนบอกข้าด้วยตัวเองมันมีความหมายที่ชัดเจนเจ้าก็รู้ว่ามันหมายความว่าอะไร เซียวหยวนพยักหน้าอย่างเป็นธรรมชาติมันมีความหมายที่จับต้องได้หรือไม่ นี่คือหลักฐานของเชฟหลิน มันแตกต่างจากเชฟระดับสุดยอดที่แสดงออกแต่ความคิดของตัวเองเท่านั้น ซึ่งทำให้ผู้รับประทานอาหารสามารถเข้าถึงอารมณ์และสัมผัสถึงความคิดของเชฟได้ เชฟหลินสามารถสร้างโลกที่จับต้องได้บนปลายลิ้นของเขา เจ้าได้ก้าวข้ามประตูมังกรมาแล้ว เจ้าจึงควรรู้ความจริงเกี่ยวกับความเจริญรุ่งเรืองและความเสื่อมถอย ม่านตาของเขาหดเล็กลงเซียวหยวนเข้าใจแล้วว่าหลัวเทียนอี้หมายถึงอะไร คุณหมายความว่าอย่างไร อย่าสุภาพนักเลยเรียกชื่อฉันตรงๆสิเทียนอี้ มุมปากของเซียวหยวนกระตุกเล็กน้อย มองไปที่หลัวเทียนอี้แล้วพูดว่า งั้นฉันก็จะโตเป็นหนุ่ม ศาลเจ้าอาซามาได้เดิมพันกับร่างของอาเฉิง และดวงชะตาด้านอาหารในร่างของอาเฉิงนั้นน่าสะพรึงกลัวยิ่งนัก หากอนาคตรุ่งเรืองหรือตกต่ำยิ่งสูงส่งเท่าไรก็ยิ่งตกต่ำหนักหน่วงมากขึ้นเท่านั้น แล้วเทียนอี้เธอมีไอเดียอะไรบ้างไหม ท่านเป็นปู่ของอาเฉิงดังนั้นข้าจะไม่ปิดบังอะไรจากท่านอย่างแน่นอน ท่านน่าจะรู้วิธีป้องกันไม่ให้โชคลาภด้านอาหารของอาเฉิงตกต่ำ แต่ว่านั่นยากเกินไปการรวบรวมเครื่องครัวในตำนาน8ชิ้นนั้นยากมาก วิธีอื่นก็คือ รถบักกี้ ใช่แล้วโทษฉันงั้นเหรอในเมื่อศาลเจ้าเซนเกนอยากยืมโชคลาภด้านอาหารของมาโคโตะ ฉันก็ต้องรับผลที่ตามมาด้วยสิขอไปก็ไม่ต้องจ่ายนี่จะเป็นไปได้ยังไง เมื่อมองไปที่หลัวเทียนอี้เซียวหยวนจึงกล่าวว่าฉันไม่รู้ว่าเทียนอี้จะทำอะไร ถ้าฉันจำไม่ผิดมีดหอยงหลิงอยู่ที่บ้านของนาคิริ พยายามขอให้ครอบครัวนาคิริส่งมีดหอยงหลิงไปให้อาเฉิง และพยายามหาที่อยู่ของเครื่องครัวในตำนานนั้นด้วย อีกด้านหนึ่งศาลเจ้าอาซามาไม่ต้องการติดต่อกับโชคลาภด้านอาหารของอาเฉิงเหรอ ถ้าอย่างนั้นเราก็จะช่วยพวกเขาไม่ใช่ว่าพวกในกลุ่มพันธมิตรเชฟมังกรจะเข้าใจเรื่องนี้ ทำไมคุณถึงมาหาฉันในวันนั้น ท่านเป็นปู่ของอาเฉิงและเป็นผู้ที่มีสายเลือดเกี่ยวข้องกับอาเฉิง ดังนั้นหากท่านต้องการให้โชคลาภด้านอาหารของอาเฉิงไม่เป็นอุปสรรคต่อพวกเรา วิธีที่ดีที่สุดคือใช้สถานะของท่าน แน่นอนว่าเซียวหยวนไม่ลังเลเลยเขาพยักหน้าให้หลัวเทียนอี้โดยตรงแล้วพูดว่าตกลงคุณต้องการให้ผมทำอะไร ที่ศาลเจ้าเซนเกนจู่ๆดวงตาของเซนมาโอมิยะก็เบิกกว้างดวงตาของเขาราวกับจะทะลุเพดานขึ้นไปเห็นก้อนอาหารสีชมพูลอยมาทางศาลเจ้าเซนเกน เสร็จแล้วใช่ไหมเซนมาโอมิยะมองไปยังกองอาหารนำโชคสีชมพูที่ราวกับโปรยลงมาจากฟ้าด้วยสีหน้าเปี่ยมสุข จากนั้นเขาก็รีบใช้คาถาลับเพื่อเรียกพลังอาหารนำโชคของศาลเจ้าเซนเกน โชคลาภด้านอาหารสีขาวของศาลเจ้าเซนเกนลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าตอนรับโชคลาภด้านอาหารสีชมพู ยานขนส่งอาหารสองสีชนกันกลางอากาศ จากนั้นยานขนส่งอาหารของศาลเจ้าอาซามาก็ค่อยๆกลายเป็นสนามสีขาวส่วนยานขนส่งอาหารสีชมพูกลายเป็นปลาคาร์ฟสีทอง แต่ปลาคาร์ฟตัวนั้นกลับมีเคราขึ้นมาคู่หนึ่ง ปลาอโรวาน่า ปลาคาร์ฟตัวนี้มีแนวโน้มที่จะแปลงร่างเป็นมังกร ปรากฏว่าปลาคาร์ฟสีทองมีแนวโน้มที่จะแปลงร่างเป็นมังกรใต้น้ำเหมือนปลาทั่วไป เมื่อโอมิยะอาซามาเห็นฉากนี้สีหน้าของเขาตอนแรกแสดงออกถึงความตกใจและประหลาดใจ แต่แล้วเขาก็หัวเราะออกมาอย่างมีความสุข โอเคโอเค ฉันคิดว่าการปกป้องศาลเจ้าอาซามะของฉันทำได้แค่100 ปี แต่ฉันไม่อยากได้หอยูวาหลงตอนนี้ฉันมีน้ำแล้วตราบใดที่ฉันรอโอกาสที่จะกระโดดข้ามประตูมังกรศาลเจ้าอาซามะของฉันก็จะได้ใช้ประโยชน์จากมันทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า แววตาของอาซามะโอมิยะเต็มไปด้วยความปิติยินดีที่ไม่อาจซ่อนเร้นได้ ความปิติยินดีทำให้หัวของอาซามะโอมิยะพร่ามัวและเขาไม่เข้าใจว่าทำไมความเคลื่อนไหวเรื่องอาหารของเซียวเฉิงลีเคียนเฮาถึงได้เชื่อมโยงกับศาลเจ้าอาซามะ และเซียวเฉิงที่กำลังมุ่งหน้าไปยังศาลเจ้าอาซามะรู้สึกราวกับว่าตัวเองได้เปลี่ยนแปลงไปบางอย่าง แต่เขากลับไม่พบอะไรเลย มีเพียงมิยะอาซามะที่นั่งอยู่ข้างๆเซียวเฉิงเท่านั้นที่สังเกตเห็นว่าคำทำนายดวงชะตาเหนือศีรษะของเซียวเฉิงเปลี่ยนไป มีปลาคาร์ฟมีเคราตัวหนึ่งกำลังกระโดดอยู่ในสนาม ทำไมกันนะ มิยะอาซามะไม่เข้าใจเลยว่าทำไมโชคเรื่องอาหารของเซียวเฉิงถึงเปลี่ยนไปมากขนาดนี้ในพริบตา Chapter 260 บทที่ 260 โทษ มันจะเป็นไปได้อย่างไร ท่ามกลางเทือกเขาหลีร่างหนึ่งก็ลุกขึ้นยืนอย่างกระทันหัน สวมชุดคลุมสีดำมีหน้ากากสีดำปิดบังใบหน้าและคลุมทั้งตัวทำให้ยากที่จะบอกได้ว่าอีกฝ่ายเป็นชายหรือหญิง 3 ปีที่แล้วท้องฟ้าเปลี่ยนไปและอีก 3 ปีต่อมาท้องฟ้าก็เปลี่ยนไปอีกครั้งแต่ทำไมมันถึงเปลี่ยนแปลงไปมากขนาดนี้ ท่านตงหวงเกิดอะไรขึ้นครับ ชุดด้านนอกเป็นเสื้อคลุมสั้นสีฟ้าอ่อน ประดับด้วยลวดลายคล้ายดวงจันทร์ที่ด้านหลัง คอเสื้อสีน้ำเงินเข้มเข็มขัดสีม่วงและน้ำเงินเข้มที่เอว พื้นหลังสีฟ้าทะเลกระโปรงยาวแขนกว้างสีน้ำเงินเข้ม และเสื้อคอไขว้สีขาวนวลกระโปรงยาวลากพื้นมีแถบสีม่วงที่ชายกระโปรงและมีลักษณะคล้ายดอกไม้ ผมยาวสีม่วงอ่อนดัดเป็นลอนมีผมเส้นหนึ่งห้อยลงมาด้านข้างทั้งสองข้าง ชายผู้มีรูปลักษณ์ราวกับเทพและนางฟ้า และดูราวกับนางฟ้าบนท้องฟ้าได้กล่าวถามตงหวงไทหยีบนแท่นสูงว่า หยินหยางโฮม ในช่วงปลายยุคสงครามระหว่างรัฐมีหลักคำสอนหนึ่งแพร่หลายผู้นำสูงสุดคือจักรพรรดิไทหยีแห่งตะวันออก จากนั้นก็มีกษัตริย์แห่งตะวันออก เทพแห่งดวงจันทร์และวิญญาณแห่งดวงดาวซึ่งเป็นตัวแทนของดวงอาทิตย์ดวงจันทร์และดวงดาวต่อมาก็มีหยุนจงจุนเซียงจุนนางเซียงตาซื่อหมิงและเซาผู้เฒ่าแห่งเสนาบดีทั้งห้าของราชวงศ์หมิงและยังมีศาสตร์ลึกลับอีกห้าอย่างในลำดับถัดไป ท้องฟ้าเปลี่ยนไปอีกแล้ว สิ่งที่ตระกูลหยินหยางเชี่ยวชาญที่สุดคือการสังเกตการเปลี่ยนแปลง 770 ประการของวิถีแห่งสวรรค์และตอนนี้จักรพรรดิไทหยีแห่งตะวันออกได้สังเกตเห็นแล้วว่าวิถีแห่งสวรรค์ได้เปลี่ยนแปลงไปอีกครั้ง 3 ปีที่แล้ววิถีแห่งสวรรค์ได้เปลี่ยนแปลงไปครั้งหนึ่ง แต่หลังจาก 3 ปีวิถีแห่งสวรรค์ก็เปลี่ยนแปลงไปอีกครั้ง ท่านผู้ทรงเกียรติตงห่วงแล้วใครกันที่เป็นต้นเหตุขององค์การเปลี่ยนแปลงในวิถีแห่งสวรรค์เช่นนี้ เทพแห่งดวงจันทร์มองไปที่ตงห่วงไทหยีแล้วถามด้วยความเคารพ ไมโครสตาร์สีม่วง ดาวสีม่วงเป็นดวงดาวหัวแถวและเป็นดาวที่อยู่ตรงกลางท้องฟ้า ดาวสีม่วงเหรอ ยังมีดาวสีม่วงปรากฏในยุคปัจจุบันอีกเหรอ เขาพูดด้วยความไม่เชื่อว่ายิ่งลึกลงไปเท่าไหร่ 3 ปีที่แล้ววิถีแห่งสวรรค์เปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก และมีดาวสีม่วงปรากฏขึ้น BFB แต่มันเป็นดาวสีม่วงเข้ม3 ปีต่อมาดาวสีม่วงนั้นก็ปรากฏขึ้นในเวลากลางวัน ตงห่วงไทหยีชี้ไปที่ดาวดวงหนึ่งสว่างไสวบนท้องฟ้า ซึ่งสามารถมองเห็นได้แม้ในเวลากลางวัน แล้วกล่าวว่า น่าเสียดายที่หากท่านไม่พบกับชาปาหลาง ท่านย่อมต้องตกต่ำอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แม้ว่าจะพบชาปาหลางแล้วแต่หากไม่มีเหวินชางเหวินชูและผู้พิทักษ์ดวงดาวดาวจือไว้ดวงนี้ เสียงค่อยๆเบาลงเรื่อยๆตงหวงไทหยีคนสุดท้ายไม่ได้พูดอะไร แต่หันไปมองเทพแห่งดวงจันทร์ที่อยู่ด้านข้างแล้วพูดว่าเทพแห่งดวงจันทร์เราไปตามหาชายหนุ่มกันเถอะ ใช่ ลูน่าไม่ได้ถามอะไรเลยแค่ทำตามคำสั่งแล้วก็จากไป ภายใน3 ปีวิถีแห่งสวรรค์เปลี่ยนแปลงไป2 ครั้งเพราะจือเว่ยซิงหรือว่า เสียงค่อยๆเบาลงจนแทบไม่ได้ยิน อย่างไรก็ตามเซียวเฉิงผู้ที่ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนี้กลับไม่รู้เรื่องเวทมนต์เหล่านั้นเลยสักนิด ต่อให้เขารู้เซียวเฉิงก็คงจะพูดแค่ว่า MDZZ สำหรับเซียวเฉิงแล้วอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับโชคลาภจากอาหารเซียวเฉิงไม่เชื่อเรื่องพวกนี้หรอก สวยจังเลยเราขึ้นไปบนภูเขาแบบนี้กันเลยไหม ในเวลานี้ศาลเจ้าเซนเกนแตกต่างจากในอดีต มีรถยนต์ส่วนตัวจำนวนนับไม่ถ้วน และเชฟชื่อดังมากมายจอดรถอยู่ที่นี่ คนเหล่านี้จอดรถไว้ที่เชิงเขาและไม่กล้าขับรถขึ้นไปโดยตรง และดูเหมือนว่าคนเหล่านี้กำลังรออะไรบางอย่างอยู่ แล้วพวกเขารออะไรอยู่ล่ะ รอให้มีคนมารับเธออาเฉิงคุณเอาไปกับฉันเองตามธรรมชาติไม่ต้องทำตัวเหมือนพวกนั้นก็ได้ มิยาอาซามะกล่าวพร้อมกับขยิบตาให้เสี่ยวเฉิงอย่างขี้เล่น เด็กสาวคนนี้มีเสน่ห์ของภรรยาที่สุขุมแต่ละก็ไม่ขาดเสน่ห์ของสาวน้อยขี้เล่นด้วย แบบนี้ไม่ค่อยดีเลยไม่ใช่เหรอ งั้นอาเฉิงรออยู่ที่นี่ก่อนนะ รออยู่ที่นี่เหรอ เซียวเฉิงส่ายหัวอย่างเด็ดขาดและปฏิเสธ งั้นฉันจะขึ้นไปกับคุณด้วย อาซามะเมอิซายมองเสี่ยวเฉิงด้วยสายตาว่างเปล่า งั้นก็ไปได้เลย มิยะอาซามาจับแขนของเสี่ยวเฉิงข้างหนึ่ง แล้วทั้งสองก็เดินขึ้นเขาไปอย่างสบายๆแบบนี้ ซึ่งแน่นอนว่าพฤติกรรมของพวกเขาก็ไปดึงดูดความสนใจของผู้คนอยู่บ้าง เมื่อผู้คนเห็นเซียวเฉิงและมิยะอาซามาเดินขึ้นเขา หลายคนต่างพากันสงสัยว่าทั้งสองเป็นใคร แต่ผู้ที่มีความรู้บางคนกลับเงียบไปเมื่อเห็นพวกเขา ข้อมูลเกี่ยวกับเซียวเฉิงนั้นสามารถรับรู้ได้โดยผู้ที่มีอิทธิพลอยู่บ้าง และความงามของอาซามาที่อยู่เคียงข้างเซียวเฉิงนั้นก็เป็นที่รู้จักกันดีในหมู่คนบางกลุ่ม ในฐานะมิโกะที่โดดเด่นที่สุดของศาลเจ้าอาซามะ มนุษย์นั้นดีกว่ามนุษย์เสียอีก หลายคนต่างถอนหายใจว่าทำไมช่องว่างระหว่างผู้คนถึงได้กว้างใหญ่ขนาดนี้ คนที่ยังไม่รู้จะเห็นเซียวเฉิงและอาซามามิสถามคนรอบข้างเกี่ยวกับตัวตนของพวกเขา แล้วพวกเขาก็เลยได้คำตอบแบบนี้ อาซามาโอมิยะผู้ซึ่งรู้ว่าเสี่ยวเฉิงจะมาอยู่แล้ว จึงมารอแต่เช้าการเปลี่ยนแปลงด้านการขนส่งอาหารในวันนี้ทำให้อาซามะโอมิยะโล่งใจอย่างมาก และขออำลาการมาถึงของเซียวเฉิงและอาซามะเมโยซาที่ต่างก็มีสีหน้าประหลาดใจ เกิดอะไรขึ้น อาซามะมิยะไม่ได้แยกตัวออกไปในเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วเซียวเฉิงเชื่อมโยงกับโชคลาภด้านอาหารของศาลเจ้าอาซามะได้อย่างไร อาซามะโอมิยะนึกถึงความเป็นไปได้ขึ้นมาอย่างกระทันหันตำหนิ ใครกันนะ ว่าแต่ต้องเป็นเธอแน่ๆ และเธอเป็นคนเดียวเท่านั้น Chapter 261 บทที่ 261 ตัวเอกของเหล่าขุนนางสวรรค์ที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้าน อาซามะโอมิยะไม่ใช่คนโง่เขาจะเดาไม่ออกได้อย่างไรว่าใครเป็นคนทำเรื่องนี้ ไม่มีใครนอกจากหลัวเทียนอี้ที่จะทำเรื่องแบบนี้ นั่นเป็นฝีมือของหลัวเทียนอี้อย่างแน่นอน ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ความคิดในใจของโอมิยะอาซามะเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วและในไม่ช้าเขาก็รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นตำหนิ ด้วยความเป็นห่วงอนาคตที่รุ่งเรืองและตกต่ำของเซียวเฉิง ข้าพเจ้าจึงขอให้ศาลเจ้าเซินเกนช่วยเหลือเซียวเฉิงให้พ้นจากภัยพิบัติ คำนวณดีแต่ไร้ประโยชน์ หลัวเทียนอี้กังวลว่าศาลเจ้าเซินเกอจะเกาะกินเสี่ยวเฉิงเหมือนผีเสื้อกลางคืน แต่หลัวเทียนอี้จะรู้ได้อย่างไรว่าศาลเจ้าเซินเกอไม่มีอยู่จริง เขาอยากทำอย่างนั้นเอง ในเมื่อศาลเจ้าอาซามาได้ฝากความหวังไว้กับเซียวเฉิงแล้ว ก็เป็นเรื่องธรรมดาที่เขาจะไม่ยอมให้เซียวเฉิงเจริญรุ่งเรืองหรือตกต่ำ เมื่อเข้าใจเรื่องนี้แล้วอาซามาโอมิยะก็โล่งใจแต่สายตาของเขากลับไปมองอาซามะมิยะในใจลึกๆแล้วอาซามะโอมิยะตัดสินใจแล้วว่าจะปล่อยให้อาซามะมิยะคว้าโอกาสนี้ไป เมื่ออาซามะมิยะและเสี่ยวเฉิงมีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกันมากขึ้นแล้ว ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องศาลเจ้าอาซามะอีกต่อไป ฮ่าฮ่าจักรพรรดินีผู้แสนหายากก็ยังทำเรื่องงี่เง่าแบบนี้ แต่ครั้งนี้ทำได้ดีทีเดียวจักรพรรดินีเชื่อมโยงโชคลาภด้านอาหารของศาลเจ้าเซนเกนเข้ากับโชคลาภด้านอาหารของเหล่าขุนนาง แม้ว่าในอนาคตจักรพรรดินีจะเสียใจก็สายเกินไปแล้ว อาซามาโอมิยายิ้มและคิดในใจว่านี่ไม่ใช่ปัญหาใหญ่เลยสักนิดยิ่งความสัมพันธ์ระหว่างเสี่ยวเฉิงและศาลเจ้าอาซามาใกล้ชิดกันมากเท่าไหร่ก็ยิ่งดีเท่านั้น โอมิยาจิ มิยาอาซามาโค้งคำนับเล็กน้อยเพื่อเป็นการคารวะเมื่อเห็นโอมิยาจิ โอมิยาจิ เสี่ยวเฉิงก็ทักทายเช่นกันแต่ไม่ได้โค้งคำนับ สาวสวยเอาละถึงตาเจ้าแล้วที่จะพาท่านขุนนางไปเที่ยวเล่นที่ศาลเจ้าเซนเกน ใช่ มิยาอาซามาพยักหน้าพร้อมรอยยิ้มจากนั้นโอมิยาอาซามาก็กล่าวกับเสี่ยวเฉิงว่าที่รักให้มิยาเป็นไกด์นำเที่ยวพาคุณไปชมศาลเจ้าเซนเกนศาลเจ้าเซนเกนมีสถานที่น่าสนใจหลายแห่งข้าไม่อยากทำให้ท่านผู้สูงศักดิ์ผิดหวัง หลังจากโอมิยะอาซามาพูดจบเขาก็โค้งคำนับให้เซียวเฉิงแล้วก็จากไป เมื่อมองดูอาซามาโอมิยาจิที่กำลังจะจากไปเซียวเฉิงจึงถามอาซามามิยะว่ามิยะทำไมฉันถึงรู้สึกว่าการมาศาลเจ้าอาซามาในวันนี้แตกต่างจากการมาครั้งแรกเสมอเลยล่ะ อาซามาเมยามองดูเครื่องรางนำโชคด้านอาหารบนศีรษะของเซียวเฉิงที่เชื่อมโยงกับศาลเจ้าอาซามาแล้วจึงยิ้มเล็กน้อย เพราะครั้งที่แล้วเฉิงคุณเป็นเพียงผู้มาเยือนแต่ครั้งนี้เฉิงคุณกลับมาบ้านแล้ว ประโยคของมิยะอาซามะเป็นการเล่นคำแต่เสี่ยวเฉิงได้ยินแค่ความหมายแรกเท่านั้น เสี่ยวเฉิงคิดว่ามิยะอาซามะกำลังบอกว่าตอนนี้มิยะอาซามะมาจากเสี่ยวเฉิงแล้ว ดังนั้นเสี่ยวเฉิงก็ย่อมมาจากศาลเจ้าอาซามะด้วย แม้ว่าเสี่ยวเฉิงจะรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ แต่เขาก็ไม่ได้ถามอะไรมากนัก พวกเรากำลังขึ้นไปแล้วคนข้างล่างจะขึ้นมาเมื่อไหร่ เสี่ยวเฉิงถามด้วยความสงสัยถึงคนที่เขาเห็นอยู่เชิงเขาก่อนได้ยินเสียงนั้น เวลานั้นค่อนข้างดึกแล้วเกือบ4 ทุ่มแล้ว เสี่ยวเฉิงและมิยะอาซามาออกเดินทางเวลา9 โมงเช้าและใช้เวลากว่า1 ชั่วโมงกว่าจะไปถึงประตูศาลเจ้าเพื่อหาเงิน เดี๋ยวก็จะมีคนมารับเองแหละอาเฉิงไปก่อนกันเถอะ ส่วนผู้คนที่เชิงเขามิยะอาซามะไม่สนใจเลยสักนิดในหมู่คนเหล่านั้นไม่มีใครที่ต้องการความเอาใจใส่เลยสักคน มิยะอาซามะแค่เหลือบมองดวงชะตาอาหารที่อยู่เหนือศีรษะของคนเหล่านั้น เขาก็สามารถบอกอนาคตของอีกฝ่ายและเรื่องอื่นๆได้แล้ว เอาละตอนนี้เกือบเที่ยงแล้วเราไปทานอาหารกลางวันกันก่อนดีไหม แล้วคุณค่อยพาฉันเที่ยวชมรอบๆที่นี่ มิยะอาซามะจะปฏิเสธเสี่ยวเฉิงโดยธรรมชาติ เอาละมาโคโตะเธออยากทำอาหารกินเองหรืออยากลองชิมอาหารมังสวิรัติที่ศาลเจ้าเซนเกนกันละโดยไม่ทันคิดเสี่ยวเฉิงก็พูดกับอาซามามิยะว่างั้นก็กินมังสวิรัติสิ พาเสี่ยวเฉิงมาที่แห่งหนึ่งดูเหมือนจะเป็นโรงอาหาร เอ๊ะ โรงอาหารแห่งนี้ให้ความรู้สึกแปลกๆกับฉันมากเลย หลังจากเข้าไปในโรงอาหารแล้วเสี่ยวเฉิงก็พูดกับมิยะอาซามะว่า เพราะมีบุคคลผู้ทรงอิทธิพลมากอยู่ในโรงอาหาร เมื่ออาซามะเมยะพาเสี่ยวเฉิงเข้าไปในโรงอาหาร เธอก็ได้พบกับชายคนหนึ่งที่มีใบหน้าซูบผอม ฉันพาอาเฉิงมาที่นี่แล้วฉันขอให้คุณช่วยทำแบบนั้นสักครั้งได้ไหม มิยะอาซามะกล่าวกับคนที่อยู่ตรงหน้าเขา ใบหน้าของอีกฝ่ายดูซูบผอมแต่ฝ่ามือกลับบอบบางราวกับเด็กทารกแรกเกิด ท่านขุนนางต้องการรับประทานอาหารข้าย่อมไม่ปฏิเสธ อีกฝ่ายหันหลังเดินจากไปขณะที่เสี่ยวเฉิงถามอาซามะมิยะ สวยจังคนนี้คือใครคะ ท่านเป็นผู้อาวุโสของศาลเจ้าอาซามะของฉัน การที่คนธรรมดาทั่วไปจะได้ทานอาหารมังสวิรัติของท่านนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลย 5. เซียวเฉิงยิ้มอย่างเขินอายรู้สึกเสมอว่าศาลเจ้าอาซามาดูเหมือนจะมีความเคารพยำเกรงเขาอย่างบอกไม่ถูก เป็นไปได้ไหมว่าเขาเป็นขุนนางที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้าน